สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาแปลคำบรรยายภาษาอังกฤษในแมตช์ชิงแชมป์โลกระหว่างทีมชาติไทยและทีมชาติเยอรมันให้ฟังกันนะคะ ในแมตช์นี้ก็มีความน่าสนใจที่มีคุณคีไมเคิลซึ่งเป็นผู้เล่น middle blocker ทีมชาติอังกฤษนะคะ เคยไปเล่นโอลิมปิกมาแล้วเออเขาก็มาบรรยายให้ฟังด้วย ซึ่งก็มีมุมมองที่น่าสนใจหลายจุดเลยค่ะ ก่อนจะไปฟังก็ขอฝาก Facebook Sport Thailand แล้วก็ฝากอุดหนุน line sticker ของ Sport Thailand ไว้ด้วยนะคะ เอาล่ะงั้นเราไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มมาในต้นเกม ผู้บรรยายก็พูดถึงทีมชาติไทยว่า การที่จะตบบอลลงไปที่พื้นเมื่อแข่งกับทีมชาติไทยเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากมากเลยนะ แล้วโค้ชเยอรมันเขาก็รู้ดี เขาก็พูดกับลูกทีมว่าในการโจมตีอ่ะเราจะตีใช้แรงแบบแค่ครึ่งหนึ่งไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ตีเราจะต้องตีให้แรงที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เลย ในจังหวะถัดมาก็เป็นลูกที่เยอรมันขึ้นตีหัวเสาฉีกขวางสนามลงไปได้ ผู้บรรยายเขาก็พูดว่าเธอชอบการตีหัวเสาของแอชไมเยอร์นะ ซึ่งเธอกระโดดได้สูง แล้วก็สวยมากและใช้ความรุนแรงตบลงไป ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าตัวตบบอลเร็วของเราเนี่ยตามมาปิดไม่ทันเลย แล้วยิ่งทีมชาติไทยไม่ใช่บล็อกใหญ่ซะด้วยเนี่ย เยอรมันสามารถจับจุดนี้ในการชนะทีมไทยได้ ด้วยการชนะด้วยความเร็วและความสูงของพวกเขา ในจังหวะถัดมาก็เป็นพรพันธ์ที่เล่นบอลสองทำแต้มลงไปผู้บรรยายก็พูดว่าสวยงามมากการเล่นจากพรพันธ์เธอเข้ามาแทนเซตเตอร์ที่ทุกคนรู้จักดีอย่างนุสลาต้อมคำและเธอก็ทำหน้าที่ได้อย่างประทับใจมากจนถึงตอนนี้ ในลูกถัดมาก็เป็นลูกที่พรพันธ์จ่ายบอลไปให้สามเมตรหลัง แล้วก็อัจฉราพรลอยมาตบลงไป ผู้บรรยายเขาก็พูดว่านี่มันเป็นการเล่นที่เป็นลายเซ็นของทีมชาติไทยเลยนะ แล้วก็พวกเขาอ่ะช่วยกันรับได้ดีมาก แล้วมันทำให้ยากมากๆสำหรับเยอรมันที่จะตีบอลให้ตายลงไปได้และในจังหวะถัดมาก็เป็นจังหวะที่เยอรมันบุกไทยด้วยบอลเร็วแล้วก็ตบลงไปได้อย่างสวยงาม ผู้บรรยายเขาก็พูดว่าเขาคิดว่าตัวตีบอลเร็วของเยอรมันเนี่ยจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยที่จะทำให้พวกเขาอ่ะโจมตีได้อย่างรวดเร็ว และจะเหนือกว่าทีมไทยในจุดนี้ และเยอรมันก็ได้เสิร์ฟติดๆกันหลายลูก แล้วก็หนึ่งในนั้นก็เป็น เอซ อีก ผู้บรรยายเขาก็พูดว่าลูกเสิร์ฟ เอซ และเนี่ยก็เป็นการเสิร์ฟติดต่อกันหลายลูกเลย จากผู้เล่นเยอรมัน นี่คือสิ่งที่โค้ชเยอรมันอ่ะอยากให้ผู้เล่นของพวกเขาอ่ะทำก็คือการเสิร์ฟกดดัน เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามอ่ะที่พรพันธ์ได้บอลในมือเธอแบบบอลดีๆเมื่อไหร่เธอจะสามารถสร้างเกมโจมตีที่รวดเร็วได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดการเสิร์ฟกดดันทำได้ดี อันนี้คือผลที่เราจะได้เห็นตามมาก็คือความผิดพลาดของทีมชาติไทย และไม่สามารถที่จะโจมตีได้ ในจังหวะถัดมาก็เป็นจังหวะที่ไทยรับบอลแรกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ พรพันธ์ต้องวิ่งเซตแต่ว่าก็ส่งไปให้ทัดดาวตบบอลเร็วลงไปได้ ผู้บรรยายก็พูดว่าทีมชาติไทยเป็นทีมที่ค่อนข้างนิ่งพอสมควรเลย ดูเหมือนว่าพวกเขาจะไม่แบบหวั่นไหวหรือสั่นคลอนง่ายๆ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ฉันเห็นมาหลายๆ ปีที่ฉันดูทีมชาติไทยเล่นเลยนะ แม้ว่าพวกเขาจะ รับบอลแรกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าพรพันธ์ก็ยังส่งบอลไปให้ตัวตีบอลเร็วโจมตีทำคะแนนลงไปจนได้ ในจังหวะถัดมาก็เป็นจังหวะที่ทีมชาติไทยต้องตีบอลแก้ปิยนุชส่งบอลไปให้พิมพิชยาตีติดบล็อกเด้งกลับมาฝั่งไทยลงไป ผู้บรรยายเขาก็พูดว่าฉันชอบที่เยอรมันสามารถปิดด้านนี้ของคอร์ตได้อย่างสนิทเลยอ่ะ ก็คือด้านของพิมพิชยา เขาก็พูดว่าเนี่ยมันคือสิ่งที่โค้ชเขาต้องการให้ผู้เล่นเยอรมันทำ เพราะว่าเขารู้ว่าด้านเนี้ยของทีมชาติไทยอ่ะเป็นด้านที่สำคัญมากๆ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยให้ออสมันเนี่ยจับตาด้านเนี้ยไว้ให้ดีๆ แล้วเธอก็ทำได้อย่างนั้นคือมีวินัยแล้วก็จับตาพิมพิชยาตลอดเวลาเลย ในจังหวะถัดมาก็เป็นจังหวะที่พรพันธ์เซตบอลสูตรให้หัตถยาโดดหลอกแล้วก็อัจฉราพรลอยมาตบลงไป ผู้บรรยายเขาก็ชมการเล่นของพรพันธ์เนาะ แล้วเขาก็พูดว่าหนึ่งในแฟนตัวยงของพรพันธ์เนี่ยก็อยู่ในตึกนี้เหมือนกันแหละ ซึ่งนั่นก็คือเฮดโค้ชของทีมเยอรมัน เออ ซึ่งเขาบอกว่าวิกเตอร์เฮเนนเนี่ยเขาชอบการที่พรพันธ์เซตบอลมากๆเลย อืม แล้วในเกมนี้เราก็จะเห็นว่าเยอรมันใช้บอลเร็วโจมตีทีมชาติไทยเยอะมากๆเลย ผู้บรรยายเขาก็พูดถึงจังหวะหนึ่งว่าเราเห็นหลายครั้งแล้วเนาะในการที่เขาใช้ตัวตีบอลเร็วอะโจมตีทีมชาติไทย แล้วก็ทุกครั้งอะมันจะเป็นบล็อกเดี่ยวเกือบจะตลอดเลย พอมันเป็นอย่างเงี้ยเยอรมันก็จะใช้วิธีเนี้ยโจมตีไทยไปเรื่อยๆเลย เพราะว่าเล่นแล้วทำแต้มได้ง่ายๆ และมันมีสเปซในการตีมากๆ แล้วเขาก็ใช้การตีที่รุนแรงตบลงไป และในเกมนี้เยอรมันก็บล็อกไทยได้เยอะมาก ผู้บรรยายเขาก็พูดถึงจังหวะบล็อกว่าฉันประทับใจกับการบล็อกของเยอรมันมากเลยนะถึงตอนนี้ โดยเฉพาะการที่เขาบล็อกทีมที่เล่นเร็วอย่างทีมชาติไทยได้มากขนาดนี้ นี่คือการได้เปรียบของการบล็อกมากๆเลย ตอนนี้พวกเขาบล็อกทีมชาติไทยไปถึง ห้า ครั้งแล้วนะ ในเซตที่หนึ่ง ซึ่งเยอรมันน่ะตัวสูงกว่าทีมชาติไทยมาก ส่วนสูงของเขาเฉลี่ยแล้วก็คือหนึ่งเมตรแปดสิบสี่เซน ในขณะที่ทีมชาติไทยสูงอยู่ที่หนึ่งเมตรเจ็ดสิบหกเซนเท่านั้นเอง แล้วทีมชาติไทยก็ตามเยอรมันห่างมากในเซตนี้คือ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสาม คะแนนเลยทีเดียว แต่ว่าหลังจากนั้นทีมชาติไทยก็ค่อยๆทำแต้มไล่ตามมา จนผู้บรรยายเขาก็พูดว่าทีมชาติไทยดูเหมือนจะไม่สะทกสะท้านกับคะแนนที่ตามอยู่ห่างๆเมื่อกี้นี้เลยนะ เหมือนเขาไม่ไม่เกรงกลัวกับสิ่งใดๆ แล้วเขาก็แค่ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด แล้วก็ทำให้มันได้คะแนน ซึ่งไทยก็ตามเยอรมันเข้ามาใกล้เรื่อยๆ จนเหลือแค่ ยี่สิบสามต่อสิบแปด แต่สุดท้ายก็ตามไม่ทันแล้วก็แพ้ไป ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า คะแนนในเซตที่หนึ่ง แล้วก็มาขึ้นเซตที่สองกันนะคะ เริ่มมาเซตนี้ไทยก็ยังไม่ค่อยดี เยอรมันก็ตีผ่านไทยได้ สบายๆหลายๆ ครั้งเลย ผู้บรรยายเขาก็พูดว่าเกมบล็อกของไทยวันนี้ไม่ได้สร้างความยุ่งยากอะไรให้เยอรมันเท่าไหร่เลยเนาะ โดยปกติแล้วเกมรับของไทยอ่ะจะค่อนข้างดี เขาจะต้อง touch บอลได้ แล้วก็ต้องเก็บบอลได้ แต่ว่าเกมนี้เยอรมันตีทำคะแนนเอาด้วยความดุดันอย่างง่ายดายเลย และในจังหวะถัดมาก็เป็นจังหวะที่ทีมชาติไทยเริ่มกลับมาเข้าฟอร์มได้ คือตีติดบล็อกก็มีคนช่วยกันลองบอลแล้วก็ได้ตีอีกครั้งและอัจฉราพรทำแต้มลงไป ผู้บรรยายก็ตื่นเต้นเลยนะจากเสียงเขาก็แบบโอ้พระเจ้า นี่แหละคือวอลเลย์บอลของทีมชาติไทย ถ้าฉันต้องอธิบายวอลเลย์บอลของทีมชาติไทยด้วยคำใดคำหนึ่ง ฉันจะบอกว่าพวกเขาคือทีมที่ไม่หยุดไม่ยอมแพ้ง่ายๆ และเนี่ยคือสิ่งที่ฉันเห็นว่าพวกเขาอ่ะไม่ยอมแพ้จนกระทั่งวินาทีสุดท้าย ดูที่การช่วยกันลองบอลนั่นสิ มันทำให้ยากสำหรับเยอรมันที่จะตีบอลลงไปได้ ในจังหวะถัดมาก็เป็นลูกที่ไทยรับบอลแรกได้ดี แล้วก็เล่นบอลสุดอัจฉราพรกดลงไป ผู้บรรยายเขาก็โอ้ขึ้นมาเลย แล้วเขาก็พูดว่าเยอรมันเสิร์ฟง่ายเกินไป ซึ่งมันทำให้ตัวลิเบโร่ของไทยอ่ะสามารถส่งบอลไปให้เซตเตอร์ได้อย่างง่ายดาย แล้วดูการเล่นลูกสูตรนี้สิ มันเหมือนแบบความเร็วเป็นสองเท่าเลยที่ผู้เล่นทั้งสองคนกระโดดด้วยความเร็วพร้อมๆกันขึ้นมาตบลงไป และตัวบล็อกของฝ่ายตรงข้ามอ่ะไม่สามารถทำอะไรกับลูกนี้ได้เลย และนี่ก็คืออีกครั้งที่เป็นตัวอย่างของการเล่นวอลเลย์บอลที่สวยงามของทีมชาติไทย และในจังหวะถัดมาก็เป็นลูกที่พรพันธ์เซตบอลดีดกลับหลังไปให้พิมพิชยาตบลงไปอย่างสวยงาม ผู้บรรยายเขาก็พูดว่าเป็นการส่งบอลสะบัดกลับหลังของพรพันธ์เธอทำได้ดีมากๆในลูกแบบนี้ เธอสามารถสะบัดข้อมือจากมุมไหนก็ได้ในสนามเลย แล้วก็เธอมีข้อมือมีมือในการเซตที่ยอดเยี่ยมจริงๆเลย และในเซตนี้ทีมชาติไทยก็เล่นได้ดีขึ้นช่วยกันรองบอลมากขึ้น และแต้มนี้ก็เป็นแต้มที่รองบอลจนไทยได้ตบแล้วตบอีกจนสุดท้ายน้องเพียวได้กระโดดตบลงไป ผู้บรรยายเขาก็พูดว่านี่สิถึงเหมือนทีมชาติไทยเล่น เมื่อเขาตีแล้วมันไม่ได้ครั้งหนึ่งบอลก็เด้งกลับมาเขาก็ตีใหม่ แล้วเขาก็ตีใหม่ แล้วก็ตีใหม่ได้อีก เพราะว่าเขาช่วยกันลองบอล แล้วผู้บรรยายอีกคนเขาก็เสริมว่าเนี่ยฉันอยากจะบอกเรื่องราวเกี่ยวกับอัจฉราพรนิดนึงนะ เพราะว่ามันเซอร์ไพรส์เขามากเลย คือเธอไม่ใช่คนที่สูงอะไรเลยนะ แต่ว่าเธอมีจุดตบที่สูงมากถึงสามเมตรสิบเลยนะ ผู้บรรยายอีกคนถึงกับแบบโอ้ว้าวเลยอะแล้วเขาก็บอกว่า อืม เพราะว่าเธอสูงแค่เมตรเจ็ดสิบแปดแปลว่าการโดดได้สูงขนาดนั้นอะมันมาจากการฝึกฝนล้วนๆเลยนะ อืม ฟังแล้วก็ทึ่งกับน้องเพียวอัจฉราพรของเราเหมือนกันเนาะ ผู้บรรยายที่สูงเมตรเก้ายังทึ่งกับจุดตบของน้องเพียวเลยอะและในจังหวะถัดๆมาเยอรมันก็เริ่มแก้เกมได้ แล้วก็หยอดทำคะแนนทีมชาติไทยลงไป ผู้บรรยายเขาก็พูดว่าเนี่ยเราพูดกันไว้ตอนต้นเกมว่าการหยอดอ่ะมันจะ work กับทีมชาติไทยไหม เพราะว่า ช่วงต้นเกมเนี่ยเยอรมันอ่ะใช้การตีอย่างรุนแรงตบเอาตบเอาลงไป ซึ่งทำให้ทีมชาติไทยถอยไปรับลึก แต่ในจังหวะที่ไม่คาดคิดเยอรมันก็ทำได้ดีด้วยการหยอดข้ามบล็อกลงไปได้อย่างสวยงาม ในจังหวะถัดๆมาเยอรมันก็เริ่มกลับมาได้แล้วก็บล็อกทีมชาติไทยได้เป็นกอบเป็นกำผู้บรรยายเขาก็พูดว่าบล็อกยืนรออยู่เลย แล้วทีมเยอรมันก็บล็อกทีมชาติไทยได้ ตอนนี้พวกเขาบล็อกไป เก้า ครั้งแล้วนะจนถึงเซตที่สองนี้ ซึ่งมันเป็นการเล่นที่น่าประทับใจมากเลย ที่สามารถบล็อกทีมที่เล่นเร็วอย่างทีมชาติไทยได้เยอะขนาดนี้ และการโจมตีของพวกเขาก็คาดเดาได้ยากมาก อันนี้ต้องให้คำชมกับทีมชาติเยอรมันเลยนะ ที่สามารถบล็อกการโจมตีหน้าเน็ตของทีมชาติไทยได้หมดเลย และสุดท้ายทีมชาติไทยก็แพ้ไปอีกในเซตนี้ด้วยคะแนน ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า คะแนน และหลังจากจบเซตที่สองเขาก็มีการสัมภาษณ์โค้ชระหว่างเกม เขาก็ไปสัมภาษณ์โค้ชเยอรมันนะคะ โค้ชเขาก็บอกว่าในตอนเริ่มเกมเนี่ยพวกเราทำความผิดพลาดเยอะเกินไป ตีผิดก็เยอะ และการเล่นกับทีมอย่างทีมชาติไทยเนี่ยเราไม่สามารถให้แต้มเขาไปง่ายๆแบบนี้ได้ เพราะฉะนั้นในตอนเริ่มต้นเกมฉันไม่ค่อย happy เท่าไหร่นะในเซตที่สอง แต่ว่าสุดท้ายฉันก็โอเค เพราะว่าเราสามารถกลับมาได้ และเราพยายามที่จะรักษาความเร็วในเกม แล้วเราจะชนะด้วยความเร็ว แล้วก็ความรุนแรงในการตบ แล้วก็เริ่มมาในเซตที่สามนะคะ ทีมเยอรมันก็ยังใช้การบุกอย่างรุนแรงโจมตีไทยเรื่อยๆ ในจังหวะหนึ่งก็เป็นจังหวะที่ไทยรับบอลตบแล้วหลุดไป ทุกคนก็ช่วยกันวิ่งไปรับ แต่ก็รับไม่ได้เสียคะแนนไป ผู้บรรยายเขาก็พูดว่าดูพวกเขาสิพวกเขายังยิ้มกันได้อยู่เลยอ่ะ ถึงแม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้แต้มนี้นะ พวกเขาแบบดูมีความสุขในการเล่นเป็นทีม มีความสุขที่ทุกคนทำงานหนักเพื่อทีม จากการพยายามเก็บบอลสองของอัจฉราพรแล้วก็พรพันธ์เนาะ ในจังหวะถัดมาก็เป็นจังหวะที่ทีมชาติไทยได้เล่นบอลสูตร พรพันธ์เซตไปให้ทัดดาวโดดหลอกแล้วก็อัจฉราพรตบบอลลงไป ผู้บรรยายเขาก็พูดว่าทีมชาติไทยเริ่มที่จะได้เล่นเกมที่เขาชอบเล่นกันแล้ว ลูกนี้คือ play ที่คุณจะได้เห็นบ่อยๆ คือลูกที่อัจฉราพรวิ่งเข้ามาตีด้านใน และมันเป็นการตีที่รวดเร็วมากแบบเร็วเป็นสองเท่าเลย ซึ่งมันยากมากสำหรับตัวบล็อกที่จะจับได้ทัน แล้วก็ไม่ค่อยได้เห็นไทยเล่นลูกแบบนี้ในเกมนี้สักเท่าไหร่เลยนะ และในเซตนี้ทีมชาติไทยก็คือเล่นได้ดีจนฉีกห่างเยอรมันไปถึง เจ็ดต่อสิบสอง คะแนน โค้ชเยอรมันก็ต้องขอเวลานอกออกมา ซึ่งผู้บรรยายเขาก็แปลที่โค้ชเขาพูดกับผู้เล่นว่าเขาอยากเห็นผู้เล่นของเขาอ่ะสื่อสารกันให้มากกว่านี้ เขาอยากให้ผู้เล่นอ่ะบอกแต่ละคนว่าคุณเห็นอะไรที่ฝั่งตรงข้ามของสนาม ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดมันเป็นการบล็อกตัวต่อตัว เหมือนให้ตะโกนบอกตัวโจมตีของเราอะว่าให้ตีตรงหรือตีฉีกหรือว่าให้หยอดมันลงไป อันนี้คือสิ่งที่เราสามารถบอกเพื่อนได้ แล้วก็มันสำคัญมากเลยในการเล่นกีฬาแบบเป็นทีม และในเซตนี้เยอรมันก็ดูจะแผ่วๆลงไป เหมือนจะวิ่งหรือตบได้เบาลง ทีมชาติไทยก็เลยฉีกห่างนำได้พอสมควรเลย ผู้บรรยายเขาก็พูดว่าเขารู้สึกว่าเหมือนพลังของเยอรมันเนี่ยมันจะถดถอยลงไปนะ ถ้าคุณดูเทียบกับทีมชาติไทยตอนนี้ทีมชาติไทยดูจะมีกำลัง energy มากขึ้นเลย ซึ่ง ในเซตนี้ไทยก็ฉีกห่างออกไปอีกเป็น สิบสี่ต่อแปด คะแนนเลยทีเดียว และในจังหวะถัดมาก็เป็นจังหวะที่น้องบีมตีทะลุบล็อกของเยอรมันลงไปได้ ผู้บรรยายเขาก็พูดว่าเป็นการตีหัวเสาที่สมบูรณ์แบบจริงๆ พวกเขาใช้พลังงานของเขาอ่ะเปลี่ยนโมเมนตัมของเกมได้เลย และทีมชาติไทยเป็นทีมที่เก็บเกี่ยวพลังจากการเล่นเล็กๆน้อยๆพวกนี้ทำให้พวกเขาอ่ะกลับขึ้นมาได้ เอาบอลกลับขึ้นมาแล้วก็ตีได้อย่างดุดันขวางสนามลงไปในลูกนี้ และในจังหวะถัดมาก็เป็นจังหวะที่ไทยเกือบจะรับบอลตบของเยอรมันได้ณัฐพรวิ่งเข้าไปรับแต่ว่าไม่สามารถลองบอลสองได้ทัน ผู้บรรยายเขาก็พูดว่าเป็นการรับบอลได้จากลิเบโร่ของทีมชาติไทย แต่ว่าผู้เล่นคนอื่นๆไม่สามารถจะมา cover ได้ทัน แต่ว่าดูที่สีหน้าของพวกเขา ถึงพวกเขาจะแบบล้มลุกคลุกคลานกันขนาดไหน หรือว่าจะไม่ได้แต้มยังไง พวกเขาก็ยังดูกระตือรือร้น ดูเข้าใจกันว่าพวกเขาอ่ะได้พยายามถึงที่สุดแล้ว ในจังหวะถัดมาก็เป็นจังหวะที่ผู้เล่นหัวเสาของเยอรมันพยายามจะตีแต่ว่าติดบล็อกทีมชาติไทยกดลงไปฝั่งเยอรมันได้อย่างสวยงาม ผู้บรรยายเขาก็พูดว่าตัวตีหัวเสาของเยอรมันพยายามจะตีขนานเส้นลงไป แต่ว่าพอเขาถูกปิดมุมจนทำให้มองไม่เห็น เนี่ยมันคือสิ่งที่โค้ชเยอรมันพูดกับลูกทีมว่าให้สื่อสารกันในทีมเพราะว่าเธอไม่เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นว่าเกิดอะไรข้างหน้า เพื่อนในทีมควรจะช่วยกันบอกว่าให้ตีฉีกแบบนั้นเนาะ ในจังหวะถัดมาก็เป็นจังหวะที่พรพันธ์ลงไปนั่งเซตส่งบอลให้อัจฉราพรตีลงไปได้อย่างสวยงามจริง ผู้บรรยายเขาก็พูดว่าทีมชาติเยอรมันไม่สามารถเอาลูกกลับมาจากการตบของอัจฉราพรได้ จริงๆมันเป็นการเสิร์ฟกดดันที่ดีมากของเยอรมันเลยนะ แต่ว่าทีมชาติไทยก็สามารถเอาตัวรอดได้ดีมาก เขาพูดเหมือนแบบ make something out of nothing คือสามารถทำสิ่งที่ไม่สามารถเป็นคะแนนได้กลับมาเป็นคะแนนได้เลยอะเพราะว่าบอลลูกเนี้ยมันต้องลงไปนั่งเซตแล้วนะ เพื่อส่งไว้ให้อัจฉราพรตี แล้วเธอก็แบบอ่านสถานการณ์ได้ขาดมาก เธอตีไล่เส้นลงไปได้อย่างสวยงามเลย และในจังหวะถัดมาก็เป็นเยอรมันที่เล่นบอลเร็วแล้วก็ตบผ่านไทยลงไปได้อีกครั้ง ผู้บรรยายเขาก็พูดว่าตัวเซตของเยอรมันน่ะสามารถเซตบอลเร็วตีผ่านไทยได้อีกครั้ง ซึ่งดูเหมือนว่าทีมชาติไทยจะบล็อกตัวหัวเสาได้ แต่กับตัวบอลเร็วนี่สิ เหมือนเขาจะตีผ่านทีมชาติไทยได้ทุกครั้งเลยอะและสุดท้ายในเซตนี้ทีมชาติไทยก็สามารถฮึดกลับมาปิดเซตนี้ได้แล้วก็ปิดเซตได้ด้วยการบล็อกซะด้วย ผู้บรรยายเขาก็พูดว่าดูเหมือนว่าตอนนี้ทีมชาติไทยจะบล็อกตัวหัวเสาได้ดีมากๆเลย ฉันว่าฉันไม่ได้คิดไปเองนะเขาบอก ฉันรู้สึกว่าทุกครั้งที่ตัวตีบอลเร็วของฝั่งตรงข้ามอ่ะขึ้นตีเมื่อไหร่ เขาจะสามารถสร้างแรงกดดันให้กับทีมชาติไทยได้ ในขณะที่ตัวหัวเสาอ่ะขึ้นตีเมื่อไหร่พวกเขาจะแบบมีปัญหามากเลยในการตีผ่านบล็อกของทีมชาติไทย ซึ่งบล็อกของไทยก็ไม่ได้ใหญ่เลยนะ พวกเขาแค่ยืนในตำแหน่งที่ถูกแล้วก็อ่านสถานการณ์ของการเล่นได้ดี สุดท้ายก็คือไทยชนะไปในเซตที่สามนะคะ ด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อสิบแปด คะแนน และมาเริ่มกันในเซตที่สี่ ก็มีจังหวะหนึ่งที่ทีมชาติไทยสามารถขุดบอลตบของเยอรมันได้ แล้วก็ช่วยกันวิ่งเอาบอลกลับมา แล้วก็ยังบล็อกเป็นคะแนนลงไปอีก ผู้บรรยายก็พูดว่าทีมชาติไทยทำได้ยังไงเนี่ย กลับมาจากความตายได้ ลูกบอลลูกนั้นอ่ะมันเหมือนมันจะต้องเด้งออกไปแล้ว เขาวิ่งขวางสนามกันไปเพื่อที่จะเอาบอลกลับมาให้ได้ แล้วก็ส่งบอลกลับมาเป็นฟรีบอลให้เยอรมันเลย ซึ่งเยอรมันก็เตรียมพร้อมแล้วก็ส่งไปตีหัวเสาสวยงามแล้วก็รวดเร็ว แต่ว่าบล็อกของไทยเจ๋งกว่าคือบล็อกลงไปได้ และในจังหวะถัดมาก็เป็นจังหวะที่เยอรมันเซตบอลเร็วตบผ่านบล็อกไทยลงไปได้อีกครั้งหนึ่ง ผู้บรรยายก็พูดว่าเป็นการเลือกที่ดีมากของเซตเตอร์ทีมเยอรมัน ฉันคิดว่าเธอน่าจะรู้สึกเหมือนฉัน ว่าทุกครั้งอ่ะที่เขาส่งบอลไปให้หัวเสา พวกเขาจะได้รับการกดดันจากบล็อกของทีมชาติไทย แต่ว่าถ้าส่งบอลไปให้ตัวตีบอลเร็วเมื่อไหร่เนี่ยมันจะกลายเป็นบล็อกเดี่ยวทุกครั้งเลย และเนี่ยมันน่าจะเป็นแท็กติกที่โค้ชของทีมชาติไทยอ่ะจะต้องบอกผู้เล่นของเขานะ ให้ระวังเอาไว้ ในจังหวะถัดมาก็เป็นจังหวะที่พรพันธ์เซตบอลเร็วบอลแบบ speed ห้าจี อะเนาะ ให้หัตถยาตีบอลเร็วลงไป ผู้บรรยายก็พูดว่าเซตได้ยังไงเนี่ย ดูภาพช้าด้านข้างนี่สิ เธอดีดบอลไปแล้วเขาก็แบบโอ้ แล้วก็พูดว่านี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมอ่ะฉันชอบดูเซตเตอร์ในระดับสูงอ่ะเขาเล่นกัน คือเขาสามารถเคลื่อนไหวร่างกายแล้วก็มือของเขาในแบบที่ว่าคนธรรมดาอย่างเราดูแล้วยังแบบต้องอ้าวอ้าปากค้างอ่ะว่าอย่างนั้น แล้วก็เป็นหัตถยาที่ตีบอลนั้นลงไปได้อย่างสวยงาม ในจังหวะถัดมาก็เป็นจังหวะที่น้องบีมพิมพิชยาของเราได้กระโดดลงตบลงไปอย่างเต็มแรง แล้วก็ไปโดนหน้าของผู้เล่นเยอรมันลงไปเนาะ น้องบีมก็รีบข้ามฝั่งเพื่อที่จะไปขอโทษเลย ผู้บรรยายเขาก็บอกว่าพิมพิชยาผู้เล่นของทีมชาติไทยรีบข้ามฝั่งเข้าไปดูว่าเธอโอเคไหม ฉันชอบความมีน้ำใจนักกีฬานะ แล้วพวกคุณก็น่าจะได้เห็นบ่อยๆแหละในกีฬาวอลเลย์บอล เพราะว่าไม่มีใครอยากให้อีกทีมบาดเจ็บหรอกนะ และในจังหวะถัดมาเยอรมันก็เล่นบอลเร็วตบลงไปได้อีกครั้ง ผู้บรรยายก็พูดว่าเป็นการตบที่สมบูรณ์แบบ ผู้เล่นตัวบอลเร็วของเยอรมันหยุดไม่ได้แล้วตอนนี้ การเล่นบอลเร็วระดับนี้เรียกว่าระดับสูงเลยนะ และสามารถเห็นได้จากผู้เล่นลีกอิตาลีเท่านั้นเลย และในจังหวะถัดมาก็เป็นจังหวะที่ผู้เล่นตัวหัวเสาของเยอรมันเริ่มตีผ่านทีมชาติไทยไปได้หลาย ๆ ครั้ง ผู้บรรยายเขาก็พูดว่าเขาเริ่มเห็นบอลตีผ่านหัวเสาของทีมชาติไทยได้หลายครั้งแล้วนะ แล้วตอนนี้ก็คือมีตัวบล็อกคนใหม่ของไทยลงในสนามก็คือทิชากรเนาะ ซึ่งก็ดูเหมือนว่าเธอยังตาม speed บอลไม่ค่อยทันที่จะมาบล็อกแล้วสร้างความกดดันให้กับตัวตีหัวเสาของเยอรมันได้เท่าไหร่นะ และในเกมนี้ก็ค่อนข้างคู่คี่สูสีกันมาก ก็คือไทยนำแล้วก็เยอรมันตาม แล้วเยอรมันก็ผลัดมานำไทยอีก ในจังหวะหนึ่งผู้บรรยายเขาก็พูดถึงทีมชาติไทยว่าการชนะของทีมชาติไทยบางทีมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับส่วนสูงเนาะ แล้วเขาก็พูดว่าลองดูในเกมที่พวกเขาแข่งในชิงแชมป์โลกครั้งนี้สิ พวกเขาชนะโดมินิกันได้ ใน ห้า เซต ซึ่งโดมินิกันเนี่ยสูงกว่าพวกเขาแบบมาก เขาเรียกว่า towering เหมือนแบบสูงเป็นตึกเลยอะแต่ว่าทีมชาติไทยก็สามารถหาทางที่จะชนะได้ด้วยการพยายามช่วยกันเล่น แล้วก็มันทำให้ทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ยหงุดหงิดได้ง่ายๆเลยนะ เพราะว่าทีมชาติไทยอะทัชทุกบอลแล้วก็ฝั่งตรงข้ามอะจะต้องตีบอลแบบตีเต็มแรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งเลย แต่ว่าพวกเขาก็ยังทัชบอลได้แล้วก็ป้องกันได้ และสามารถสร้างโอกาสกลับมาให้ตัวเองโจมตีได้ และในเซตนี้ทีมเยอรมันก็นำทีมชาติไทยห่างไปถึง สิบห้าต่อยี่สิบ คะแนน แต่ว่าในจังหวะถัดๆมาทีมชาติไทยก็ยังไม่ลดละตามมาเรื่อยๆจนเหลือแค่ สิบเก้าต่อยี่สิบเอ็ด คะแนน ผู้บรรยายเขาก็พูดว่าเนี่ยคือปัญหาของแท็กติกของโค้ชเยอรมันนะที่เขาบอกให้ผู้เล่นของเขาอะตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้ง แต่เมื่อมาถึงเซตที่สามแล้วก็เซตที่สี่มันดูเหมือนว่าพลังในการโจมตีของพวกเขาอะจะถดถอยลงไปนิดนึงเหมือนกันนะ การที่พวกเขาจะเล่นแรงได้ในระดับเดิมเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากมากๆเลยนะที่จะทำให้มัน remain ได้ตลอดทั้งเกม แต่ว่าสุดท้ายในเกมนี้เยอรมันก็สามารถรักษาโมเมนตัมของตัวเองได้ แล้วก็เฉือนเอาชนะไทยไปด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม คะแนน ทีมชาติไทยก็แพ้ไปอย่างน่าเสียดายเลยทีเดียว ซึ่งเกมนี้ก็เป็นเกมที่สูสีกันมากนะคะ เอาเป็นว่าทีมชาติไทยอาจจะมีความกดดันว่าจะต้องชนะเยอรมันแคนาดานะ ก็ความกดดันของไทยก็ค่อนข้างสูงเหมือนกัน เดี๋ยวรอดูนัดหน้าเมื่อไม่กดดันเมื่อไหร่ แอดเชื่อว่าทีมชาติไทยก็คงจะปล่อยพลังเซอร์ไพรส์ให้เราได้อีกนะ เราก็ตามเชียร์กันไปค่ะ เอาล่ะก่อนจากกัน แอดก็ขอฝากเพจ Facebook Sport Thailand เอาไว้พูดคุยกัน แล้วก็ฝากอุดหนุนสติกเกอร์ไลน์ของ Sport Thailand ไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่แมตช์หน้า ขอบคุณค่ะ